ราไวย์เดินหน้าแก้ปัญหาภูเขาขยะ หาดในหาน ระดมผู้บริหารลงพื้นที่ เคลียร์จุดเสี่ยงเพิ่มถังขยะป้องกันปัญหาซ้ำ วันที่ 19 มกราคม 2569 นายเทนไกรทัศน์ นายกเทศมนตรีตำบลราไวย์ สั่งการให้รองนายกเทศมนตรีตำบลราไวย์ ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน โดยมอบหมายให้นายสันช่างเหล็ก และนายบุญสวงถนอมวงศ์รองนายก เข้าตรวจสอบและดำเนินการเคลียร์ขยะ ตามข้อร้องเรียนที่ประชาชนแจ้งผ่านเพจมติเพรสonlineภาคใต้ การดำเนินการในครั้งนี้ นอกจากการเก็บและขนย้ายขยะออกจากพื้นที่แล้ว ยังได้มีการนำถังขยะไปติดตั้งเพิ่มเติมในจุดสำคัญและจุดเสี่ยง เพื่อจัดระเบียบการทิ้งขยะให้เป็นสัดส่วน ลดการทิ้งเรี่ยราด และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว พร้อมกันนี้เทศบาลตำบลราไวย์ได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามดูแลพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และเตรียมพิจารณามาตรการเชิงป้องกันในระยะยาว เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซากอีกในอนาคต ทั้งนี้ขอความร่วมมือจากประชาชนและนักท่องเที่ยวทุกคน ร่วมกันรักษาความสะอาดในถังขยะที่จัดเตรียมไว้ และช่วยกันดูแลหาดในหาน ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สะอาดสวยงามและยั่งยืนต่อไป